สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะมาบอกวิธีการเลี้ยงเก๋งจีน สามขั้นตอนง่ายๆ ที่ทำให้เก๋งจีนของเรางามนะคะ แล้วก็ดอกดกๆ โดยธรรมชาติเก๋งจีนก็จะไม่ชอบความชื้นที่มาก แล้วก็ชื้นแฉะไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าชื้นแฉะเกิดเชื้อราปุ๊บก็จะเน่าทั้งกระถาง อันนี้คือเก๋งจีนจะไม่ชอบ สามขั้นตอนง่ายๆในการเลี้ยงของเราก็คือ หนึ่ง ดิน ดินที่ผสมนี่ต้องเป็นดินที่ร่วนซุยนะคะ แล้วก็ระบายน้ำดี คือขั้นตอนแรก สอง การรดน้ำ การรดน้ำนี่เราจะรดในช่วงเช้านะคะ เพราะว่า รดก่อน สิบโมงเช้า ถ้าหน้าแล้งเราก็จะรด วัน ทุกวันนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนเราก็จะรดวันเว้นสองวัน เราก็รดที แล้วกระถางก็ส่วนใหญ่จะเป็นกระถางที่เราทำขึ้นมาเองนะคะ อย่างต้นนี้ ก็เป็นกระถางพลาสติกจากขวดนะคะ เราก็เจาะรูด้านล่างแบบนี้นะคะ เพื่อที่ให้ระบายน้ำออกได้ดี ไม่ให้มีน้ำขังนะคะ ส่วนเรื่องที่สามก็คือการใส่ปุ๋ย เราจะใส่ปุ๋ยที่ละลายช้า แต่จริงๆแล้วปุ๋ยละลายช้าเราก็ใส่หกเดือนครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้ใส่บ่อย เพราะการที่เราใส่บ่อยและใส่มาก เขาก็ไม่ชอบนะคะ และเมื่อต้นอายุของเขาได้แล้วก็จะออกดอกมาเองนะคะ อย่างที่เห็นนี้นะคะ และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ทิ้งท้ายก็คือการใช้ นี่ผงถ่านนะคะ ผงถ่านถ่านทุบ โปะด้านบนนะคะ อันนี้ โปะด้านบนแบบนี้นะคะ ใช้แทนหิน ที่บ้านนี้เราส่วนใหญ่เราจะไม่ใช้หินนะคะ ในการโรยหน้าเพราะว่ามันแพงค่ะ แต่การใช้ผงถ่านนี่ก็คือเราสามารถเก็บถ่านปนๆที่มีอยู่ในบ้าน เอามาโรยนะคะ แบบนี้ ถามว่าการเอามาโรยนี่นอกจากจะเป็นตัวเก็บความชื้นได้สม่ำเสมอแล้วก็ยังกันโรคราเน่าด้วยนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับในการเลี้ยง ก็เป็นวิธีการเลี้ยงที่ค่อนข้างจะได้ผล เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่เราเลี้ยงมาก็คือ จะออกดอกสม่ำเสมอ อาจจะเพราะว่าความชื้น ที่บ้านนี้เราเลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่า จะพักร่มลำไรก็เมื่อเราย้ายกิ่งแค่นั้นเอง ทำกิ่งใหม่แล้วก็จะวางไว้ในร่มเจ็ดวัน แต่ถ้าต้นของเขาเจริญเติบโตดีเราก็เลี้ยงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหลังคานะคะ ก็แขวนไว้ชายรั้ว แบบนี้นะคะ ก็ท่านผู้ชมก็ลองนำเคล็ดลับของเราไปใช้นะคะ รับรองออกดอกตลอด บางคนบอกว่าเลี้ยงงามดีมากแต่ไม่มีดอกทำยังไงดีคะ ก็แนะนำขั้นตอนแรกก็คือ ถ้าเราเลี้ยงดีมากดีอยู่แล้ว เราก็แค่นำมาแขวนไว้ กลางแจ้งนะคะ แรกๆสามวันแรกเราก็ แค่โดนครึ่งวัน หลังจากสามวันแรกเราก็แขวนไว้กลางแดดเลยค่ะ รับรองดอกมาแน่นอนค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ